สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาจัดอันดับยอดขายของเกม GTA ทุกภาคเลยนะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะแต่ว่าก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมดเลยนะแล้วก็เป็นยอดขายปัจจุบันเลยนะและในคลิปนี้ก็จะเรียงอันดับจากน้อยไปหามากนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าภาคไหนที่ครองแชมป์ในคลิปนี้ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz นะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ GTA นะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้นะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยแล้วกันนะที่ทำยอดขายได้น้อยที่สุดนะฮะแต่ว่าไม่ต้องน้อยใจนะฮะเพราะว่ายอดขายนี้ถล่มทลายจริงๆนะฮะมันไม่น้อยแหละนะฮะก็คือเกม GTA ภาค 3 นั่นเองนะเกมนี้เปิดตัวตั้งแต่ปี 2544 นะฮะเกิดทันหรือเปล่าเนี่ยก็คือ 19 ปีก่อนนะฮะถ้าใครอายุประมาณนี้นะแสดงว่าเกิดมาพร้อมกับเกมนี้เลยก็ว่าได้นะเกมนี้ทำยอดขายได้เยอะที่สุดหรือว่าเป็น best seller นะในปี 2544 เลยนะก็คือเปิดตัวปั๊บเป็นเกมขายดีอันดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะขายได้ในเดือนเดียวนะทำยอดขายไปที่ 2 ล้านชุดใน 1 เดือนนะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยในสมัยนั้นนะแล้วก็เกมนี้นะก็กลายเป็นเกมที่ขายดีที่สุดแห่งปีนั้นไปเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะปีต่อมาครองอันดับ2นะก็คือเป็นเกมที่ขายดีอันดับ2ในปีต่อมาเลยนะแสดงว่าออกมาก็ปังเลยนะสำหรับ GTA ภาค 3 นะและยอดขายรวมทั่วโลกอยู่ที่ 14,500,000 ชุดแต่ว่ายอดขายนี้นะเป็นการอัปเดตไม่ real time แค่ภาคเดียวเท่านั้นนะส่วนภาคอื่นนั้น real time 2020 เลยนะไอ้ภาค 3 นี้นะไม่มีใครมาอัปเดตในวิกิพีเดียเลยนะก็คือเป็นยอดขายตั้งแต่ปี 2559 นะฮะแต่มันก็ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุดแล้วนะเพราะว่าไม่อัปเดตมาประมาณสัก 3 ปีเท่านั้นแหละนะฮะแต่ว่าถ้าภาคอื่นนี้อัปเดต real time เลยนะเดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับอันดับต่อไปนะฮะก็คือเกม GTA Vice City นั่นเองนะหลังจากที่เกม GTA ภาค 3 นะฮะเปิดตัวอย่างถล่มทลายแล้วก็ทำยอดขายให้บริษัทดีมากเลยนะทาง Rockstar เองนะฮะก็เลยได้ทำเกม GTA ภาค Vice City ออกมาในปีถัดมาเลยนะเกมนี้ออกตั้งแต่ปี 2545 ก็คือ 18 ปีก่อนนะถ้าใครอายุ 18 อยู่ตอนนี้นะก็คือเกิดพร้อมกับเกมนี้เลยนะแล้วก็เกมนี้ขายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 20 ล้านชุดนะ แล้วก็ได้รับรางวัลมากมายนะ รวมไปถึงรางวัลเกมแห่งปีนะ จากสำนักพิมพ์เกมต่างๆเลยนะ แล้วก็เกมนี้มีในเวอร์ชั่นมือถือด้วยนะ ลงให้ตั้งแต่ปี 2555 นะ และปี 2555 นะ ก็คือการครบรอบ 10 ปีของเกม GTA Vice City ในตอนนั้นนะ เขาก็เลยทำลงในเวอร์ชั่นมือถือเพื่อจะตอบแทนแฟนๆนั่นเองนะฮะ แล้วก็ภาคนี้พิเศษด้วยนะในเวอร์ชั่นมือถือนะ มันจะเป็นภาคที่ปรับปรุงจากเวอร์ชั่น PC มาลงมือถือนะฮะ ความเสถียรของการเล่นนะ ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ สำหรับอันดับต่อไปนะก็คือเกม GTA IV นั่นเองนะ สังเกตดูนะมีการสลับของอันดับแล้วนะฮะ แต่ว่ายอดขายก็ไม่ธรรมดานะสำหรับเกม GTA IV นะ ยอดขายในวันแรกเท่านั้นนะ ก็คือเปิดตัวขายวันแรกขายได้อยู่ที่ 3.6 ล้านชุด หรือว่า 310 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 9,498 ล้านบาทนะ ฟังไม่ผิดนะฮะ 9,000 กว่าล้านบาทในวันแรกเท่านั้นนะ แล้วก็ยอดขายรวมทั่วโลกถึงปัจจุบันตอนนี้นะฮะ ขายได้อยู่ที่ 25 ล้านชุดแล้วนะฮะ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะไปลองคูณบวกลบกันเอาเองแล้วกันนะฮะ ว่าภาคนี้มันได้มาเยอะแค่ไหนแล้วนะ แค่ 3.6 ล้านชุดนะมัน 9,000 กว่าล้านนะฮะ ถ้า 25 ล้านชุดล่ะ จะเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อันดับต่อไปครับ ก็จะเป็นภาคในตำนานของเกม GTA เลยก็ว่าได้นะ ก็คือเกม GTA San นั่นเองนะสำหรับภาคนี้นะ เปิดตัวตั้งแต่ปี 2004 หรือว่า 2547 นะ เกมนี้ออกมา 16 ปีแล้วนะฮะ แล้วก็กลายเป็นเกมที่ขายดีตลอดกาลของเครื่อง PlayStation 2 ไปแล้วนะฮะ แล้วก็เกมนี้ขายได้ทั่วโลกไปแล้วอยู่ที่ 27.5 ล้านชุดนั่นเองนะฮะ ภาคนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะ เจ็บคอนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ และในที่สุดก็ถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็คือเกม GTA ภาค 5 นั่นเองนะ คงเป็นเกมอื่นไม่ได้เนาะ และก็เกม GTA ภาค 5 นี้นะฮะ เป็นเกมที่ขายเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ ก็คือเปิดตัวในวันแรกเท่านั้นนะ ขายได้อยู่ที่ 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพียงวันเดียวนะ แล้วก็ 3 วันต่อมานะ พุ่งทะยานไปถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยอดขายทั่วโลกขายได้อยู่ที่ 135 ล้านชุดทั่วโลก และเกมนี้หลายสำนักเกมนะยกย่องให้เป็นเกม Open World อันดับหนึ่งตลอดกาลเลยนะฮะ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ขายดีที่สุดอันดับ 2 ตลอดกาล เอ้า ทำไมเกมนี้กลายเป็นอันดับ 2 ตลอดกาลนะ ก็คือเกมที่ขายดีที่สุดในโลกณปัจจุบันตอนนี้นะ ก็คือเกม Minecraft นั่นเองนะ ที่ทำยอดขายไปได้มากกว่า 200 ล้านชุดทั่วโลกนั่นเองนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ส่วนใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz นะทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ GTA นะ ก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม